เททิ้งก่อนนะครับ เพราะล้างสิ่งที่สกปรกออกก่อน เมื่อล้างแล้วเทน้ำลงไปอีกครั้งนะครับ กะพอประมาณ แล้วลองเอามือ จุ่มลงไปนะครับ ให้ได้ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ หรือหนึ่งนิ้วนะครับ ในลักษณะนี้ก็ได้ครับ ถ้าน้ำเยอะเราก็เทออกครับ กะพอประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ข้าวจะหุงหม้อพอดี อ่า พอเราก็เติมครับ อ่า อันนี้พอดีนะครับ ขั้นต่อไป ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาหม้อหุงข้าว ไป อ่า ขั้นตอนต่อไปนี้ เราจะใช้แก๊สในการหุง หุงข้าวนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เปิดจุกวาล์วนะครับ หมุนซ้าย และจุดไฟ เปิดไฟพอประมาณนะครับ ระดับนี้นะครับ แล้วดูไปเรื่อยๆ พอน้ำเดือดนะครับ วิธีการนี้เราหุงข้าวเหมือนกับเราหุงข้าวในหม้อ หุงข้าวไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องรินน้ำ เราปิดฝาไว้เหมือนเดิม รอจนกว่าข้าวจะสุกนะครับ พอน้ำลดเราเปิดฝาดูนะครับ แล้วลดไฟ ที่จุกวาล์วลง ลดไฟลงนะครับ หมุนขวา แล้วรอไปเรื่อยๆนะครับ จนข้าว มันสุก เปิดฝาดูอีกครั้งนะครับ เนี่ยอยาก ชิมดูครับ อ่า สุกแล้วครับ สุกพอดีแล้ว ปิดไฟนะครับ ขั้นตอนหุงข้าว ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อ ชมคลิปจบแล้ว สวัสดีครับ Nut Running Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธี หุงข้าวโดยไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าวนะครับ ทำยังไงกันมาดูนะครับ นะครับ มาดู วิธีหุงข้าวโดยไม่ใช้หม้อนะครับ ขั้นตอนแรก ให้เราเทข้าว ลงหม้อนะครับ แล้วเราเทน้ำลงไป แล้วซาวข้าว เททิ้งก่อนนะครับ เพราะล้างสิ่งที่สกปรกออกก่อน เมื่อล้างแล้วเทน้ำลงไปอีกครั้งนะครับ กะพอประมาณ แล้วลองเอามือ จุ่มลงไปนะครับ ให้ได้ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ หรือหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าน้ำเยอะเราก็เทออกครับ กะพอประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ข้าวจะหุงขึ้นหม้อพอดี อ่าพอเราก็เติมครับ อ่า อันนี้พอดีนะครับ ขั้นต่อไปขั้นตอนต่อไป เราจะเอาหม้อหุงข้าว ไป อ่าขั้นตอนต่อไปนี้ เราจะใช้แก๊สในการหุง หุงข้าวนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เปิดจุกวาล์วนะครับหมุนซ้าย และจุดไฟ เปิดไฟพอประมาณนะครับ ระดับนี้นะครับ แล้วดูไปเรื่อยๆ พอน้ำเดือดนะครับ วิธีการนี้เราหุงข้าวเหมือนกับเราหุงข้าวในหม้อ หุงข้าวไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องรินน้ำ เราปิดฝาไว้เหมือนเดิม รอจนกว่าข้าวจะสุกนะครับ พอน้ำลดเราเปิดฝาดูนะครับ แล้วลดไฟ ที่จุกวาล์วลง สวัสดีครับ Nut Running Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธี หุงข้าวโดยไม่ต้องใช้หม้อหุงข้าวนะครับ ทำยังไงกันมาดูนะครับ นะครับมาดู วิธีหุงข้าวโดยไม่ใช้หม้อนะครับ ขั้นตอนแรก ให้เราเทข้าว ลงหม้อนะครับ แล้วเราเทน้ำลงไป แล้วซาวข้าว